ถนนสายนี้ทอดยาวเข้าไปในชุมชนบ้านพรุไทย เมื่อว่างเว้นจากภารกิจ ชาวบ้านที่นี่จะชวนกันมาเดินออกกำลังกาย ทีละก้าวทีละก้าวเรียกเหงื่อไปพร้อมๆกัน บางบ้านก็ใช้ชายคาเป็นลานยืดเหยียด แต่ถ้าชอบกิจกรรมหลากหลาย ชอบคุย พบปะเพื่อนบ้าน ศาลาอเนกประสงค์ในหมู่บ้าน เป็นอีกจุดนัดพบของคนรักสุขภาพ เพื่อร่วมกันสร้างพลังบวก
เดินวัน2 ชั่วโมงนัวมา9 โมงถึงบ้าน9 โมง 10 โมงไปอีกเลยยกขึ้นเดินได้4 โมง
พอถึงออกกำลังกายถึงมันเหงื่อออกถึงมันเบาตัวไม่หนักตัว
เชิญชวนให้ผู้ที่ยังไม่เป็นโรคที่แล้วก็ที่เป็นโรคแล้ว แล้วก็ตัวที่ฉันก็เป็นโรคด้วย แล้วก็เชิญชวนให้มาออกกำลังกายกันค่ะในตอนบ่ายๆตอนสายๆของวันทุกวันนะคะ
เราจะมีสนามแต่ละหมู่บ้านครับสนามออก กีฬาสนามออกกำลังกายทุกหมู่บ้านครับทุกหมู่บ้าน แล้วก็มีศาลา ที่ กว้างๆที่ <coughs> ชาวบ้านสามารถ มา เต้นแอโรบิกได้ ในหมู่บ้านได้นะครับเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนี่มีระบบเครื่องเสียงให้เรียบร้อยนะครับ
ตื่นตัว ตื่นรู้ว่าสุขภาพดีจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา คือสิ่งที่ชาวบ้านบ้านพรุไทยมองเห็นในทิศทางเดียวกัน ทีมหมอ พยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรุไทย จึงติดอาวุธประจำตัวให้กับผู้ป่วยโรคเรื้อรังใน NCD คลินิก พร้อมกับภารกิจพิชิตก้าวเดิน ในแต่ละวันต้องไม่น้อยกว่า 19,000
ออกกำลังกายว่าเลนากาเลยเลยว่าเออ นี่ได้เท่านี้เดี๋ยวว่างมือเราจะต้องให้ได้เท่านั้นเท่านี้แบบนั้นเนี่ย คือแบบมีกำลังใจเอ้ยเมื่อก่อนเราก็ออกกำลังกายแต่มันไม่มีเป้าหมายใช่ไหม ไม่มีเป้าหมายว่าเออไปถึงจุดนั้นจุดนี้เลยมันจะไม่มี ทำเว้ยทำว่าถ้าเหมือนภาษาพูดภาษาบ้านนะ ซึ่งนี่เราไม่มีเป้าหมายเรามีกำลังใจ
นี่ไม่เคยชกที่ตั้งแต่ออกกำลังกายไปเข้ากลุ่มเบาหวานกับคุณหมออีกกับปุ่นนะ แกก็แนะนำมาตอนแรกก็ไม่ ค่อยถนัดเมื่อหน้าไม่ค่อยเชื่อว่าแบบนั้นนะ พอทีหลังมาออกกำลังกายได้ถึง คุณหมอแนะนำให้ก็ถูกต้อง
โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดัน Smart NCD คลินิก จากโรงพยาบาลบ้านตาขุน ส่งต่อชุดความรู้ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ พร้อมกับเปิดรับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ที่สมัครใจเข้ากระบวนการการรักษาแบบจริงจัง ร่วมกับแพทย์ พยาบาล
หมอเอกพลว่าไอ้เข้าโครงการได้ไหมแกให้เหลือเอานะถึงหนูว่าหนูก็รับปะไม่ได้แต่ต้องหลงเล่เพราะว่าหนูยังกินวันที่หุ่นข้าว กินข้าวข้าวถึงแกว่าเนี่ยมันแกว่าคือว่าน้ำตาลมันมาแกว่า
เมื่อถึงวันนัดที่ NCD คลินิก ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จะเตรียมพร้อมให้การรักษาผ่าน 7 จุดบริการ จุดบริการแรกเป็นบทบาทหลักของทีมอสม.ซึ่งมาช่วยในการคัดกรองผู้ป่วย ตั้งแต่ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว วัดส่วนสูง วัดความดันโลหิต เจาะระดับน้ำตาลในเลือด บันทึกข้อมูลอาการ เพื่อส่งต่อมายังจุดซักประวัติ
จะมีเวรของแต่ละอสม.แต่ละหมู่นะคะ ก็จะมาช่วยคัดกรองช่วยประสานช่วยดูแลคนไข้อะค่ะ ช่วยในแต่ละตำแหน่งในแต่ละวันของงาน NCD ค่ะ
จุดบริการที่ 2 ซักประวัติโดยพยาบาลวิชาชีพ และนักวิชาการสาธารณสุข นอกจากจะซักประวัติตามอาการแล้ว จะเน้นพิเศษในเรื่องพฤติกรรมการกิน การออกกำลังกาย โดยผู้ป่วยโรคเรื้อรังทุกคน จะมีสมุดบันทึกประจำตัว ในการบันทึกค่าระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต จำนวนก้าวเดินการออกกำลังกายในแต่ละวัน เพื่อมาส่งต่อให้ทีมพยาบาลวิชาชีพ มาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยน้ำตาลในเลือด ระดับความดันโลหิต โดยใช้เครื่องหมาย แถบสีเพื่อสุขภาพ เป็นสัญลักษณ์ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
แบบรอบโมรอบแรกมันเป็นสีเหลืองกับสีชมพูถึงผมมาลาลาถึงผมว่าไปรอบซอกหมอนัดถึงมันเป็นสีเขียวถึงหมอว่าทำได้ดีวะนะ แกว่าไอ้คุมอาหารเองงั้นนะแบบอนุไม่กินยาถึงหมอว่าบอกว่าสีเขียวหมอว่าแบบว่าทำได้ดีเลยว่าเราคุมอาหารเองได้เนาะ
จุดบริการที่ 3 ตรวจรักษาโดยแพทย์ ร่วมกับพยาบาลเวชปฏิบัติ เป็นการรักษาที่มีการวางแผนการรักษาเฉพาะราย ร่วมกับผู้ป่วยและทีมสหวิชาชีพ เปลี่ยนวิธีการรักษาจากการจ่ายยาตามอาการ มาเป็นวิธีการใหม่ เพื่อผลลัพธ์ใหม่ ทักษะแบบใหม่ ทั้งการสื่อสาร วิธีการสอน คู่ขนานกับการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการรักษา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กับผู้ป่วย
เราจะใช้โมเดลของการที่ให้คนไข้มีส่วนในการดูแลตนเองร่วมกับทีมสหวิชาชีพ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการดูแลคนไข้ค่ะ
การรักษาความดันเบาหวานที่รพสต.จึงไม่ใช่เรื่องของการสั่งยาเดิมให้ผู้ป่วยไปตลอดชีวิตนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการ ออกแบบแผนการรักษา รายบุคคลให้ผู้ป่วย นะครับ เพื่อผู้ป่วยแต่ละคนสามารถเดินทางเข้าสู่การลดยา แล้วก็หยุดยาได้ในท้ายที่สุด
ถ้าเขาลดยาให้ถ้าเราอาการดีขึ้นดีขึ้นเขาลดยาให้เราไม่ต้องกินยามาเองเรากินหลายปีแล้วยาโครงการนี้ข้าวปีว่าจริงแต่ว่าแกป้ากินยามาแล้ว ตัวเร่งตัวไม่เร่งจนว่ามาลดตัวเร่งกินอยู่นานนั่นแต่ถ้ามาลดส่งตัวแกไม่เร่งแล้วก็หมอเขาลดให้ลดมาเม็ดครึ่ง แล้วก็ไอ้ แล้วก็เม็ดนึง แล้วก็ อย่างครึ่งเม็ดอันนี้
ซึ่งในการออกแบบแผนการรักษาผู้ป่วย ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ง่ายมากก็คือผู้ป่วยสามารถทำได้เองนะครับแล้วก็มีระดับที่เป็นกลางๆก็คือว่ามี ผู้ป่วยและพี่พยาบาลคอยช่วยเหลือนะครับสุดท้ายก็เป็นระดับที่ยากขึ้นก็จะมี ทั้งผู้ป่วยมีทั้งพี่พยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่รพสต.แล้วก็มีแพทย์จากโรงพยาบาลคอยช่วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้จุดแข็งของรพสต.นะครับก็คือความเข้าใจ ในเรื่องของพื้นที่บริบทพื้นที่ครอบครัวภูมิหลังของครอบครัวต่างๆนะครับ เรานำสิ่งเหล่านี้มา ใช้ในการออกแบบแผนการรักษา รายบุคคลเพื่อให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคนนะครับเมื่อเราออกแบบแผนการรักษาที่เหมาะกับผู้ป่วยรายบุคคลได้เนี่ยโอกาสสำเร็จนะครับก็จะสูงขึ้น
เมื่อมีแผนการรักษาเฉพาะบุคคล ผู้ป่วยจะเข้าสู่จุดบริการที่ 4 Access Nurse โดยจะมีทีมนักวิชาการสาธารณสุข จะมารับช่วงต่อในการทบทวนแผนการรักษาผู้ป่วย แนะนำการใช้เครื่องมือเจาะหาค่าน้ำตาลในเลือด แนะนำการจดบันทึกในสมุดประจำตัวผู้ป่วย พร้อมทั้งให้ผู้ป่วยลงบันทึกยืมอุปกรณ์สำหรับทำ Self Monitoring ด้วยตัวเองที่บ้าน
ติดตาม Home BP 2 สัปดาห์ SMBG 2 สัปดาห์ แล้วก็เราจะให้คนไข้ มา นำมาที่รพสต.แล้วก็จะประมวลผลให้เขาว่าเป็นยังไง แล้วก็เราจะมีการ Nursing Counseling อะค่ะ คือให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษากับเขาอะค่ะ เพื่อให้เขาสามารถดูแลตนเอง แล้วก็ทราบค่าน้ำตาลค่าความดันที่ สูงที่ผิดปกติค่ะ
การส่งต่อองค์ความรู้ไปสู่แนวทางการปฏิบัติ คือปัจจัยพื้นฐานที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวาน ความดันดีขึ้น ซึ่งในจุดบริการที่ 5 จะพบกับนักโภชนาการ เพื่อซักประวัติการบริโภคอาหารของผู้ป่วย ให้ความรู้ด้านโภชนาการ วางแผนการรับประทานอาหารแต่ละมื้อ เน้นบริโภคข้าวกล้อง 100% บริโภคตามรหัสพิชิตโรค 2 ต่อ 1 ต่อ 1 คือผัก 2 ส่วน ข้าว 1 ส่วน และเนื้อ 1 ส่วน
หมอแนะนำมากินข้าวกล้องอะไรแบบนั้นเนี่ยถึงกันหนูกินตามแกหมอว่านี่ถึงพอไปถึงก็แบบว่าน้ำตาลอะไรก็มันดีขึ้นหมอว่า เพราะว่าทำได้อาหารได้คือกินตามหมอสั่งไปแบบนั้น ค่ะคือว่าของอะไรแกว่าหมอห้ามก็คือหนูไม่กินเลยแบบนั้น
ซึ่งลดอาหารข้าวกินข้าวกล้องค่ะกินข้าวกล้องซึ่งกินผักหมาข้าวส่วนผักสามส่วน ปลาก็คือกินนั่นแหละ ช้อนสองช้อน เนื้อก็ชิ้นแต่ตอนนี้สักชิ้นสองชิ้น
จุดบริการที่ 6 ผู้ป่วยจะได้พบกับทีมนักกายภาพบำบัด เพื่อประเมินปัญหาภาวะแทรกซ้อนของโรค และให้การรักษาทางกายภาพบำบัด นอกจากนี้ยังแนะนำการออกกำลังกายที่เหมาะสม แนะนำการใช้นาฬิกาสมาร์ทวอชกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหว โดยการนับก้าวและให้ยืมกลับไปใช้งานที่บ้าน ส่วนจุดบริการสุดท้ายจะเป็นจุดจ่ายยาให้กับผู้ป่วย ตามมื้ออาหารของผู้ป่วยแต่ละราย ครบ 7 จุดบริการในคลินิก NCD แต่การรักษาไม่ได้หยุดที่การจ่ายยาในวันนี้ เพราะเรามีแผนการรักษาเฉพาะราย ร่วมกับผู้ป่วย และทีมสหวิชาชีพ องค์ความรู้พร้อมเครื่องมือที่ได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งเป้าหมายเดียวกัน คือสุขภาพที่ดีขึ้น
มันทำให้คนไข้ลดยาและก็หยุดยาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยตัวคนไข้เองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราไม่ได้มองศักยภาพของคนไข้ค่ะแต่จริงๆแล้วคนไข้มีศักยภาพ ในการดูแลตนเองค่ะแต่พอโครงการนี้เข้ามาเราก็ สามารถค้นพบศักยภาพของคนไข้ได้มากขึ้นที่จะดูแลเขาด้วยตัวเขาเองค่ะ
ทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพ ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากที่น้ำหนักมากเยอะๆ ไม่สามารถที่จะเดินได้ ทำกิจวัตรประจำวันได้ไม่ เต็มที่เขาก็สามารถมีคุณภาพชีวิต มีกิจวัตรประจำวันที่ดี มี ความสุขในการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆแค่คุณหมอแนะนำมา ไม่ได้ขอบคุณปลื้อแล้วบอกขอบคุณคุณหมออย่างแรงเลยนี่แค่คุณหมอแนะให้ทำมาได้นะ คุณหมอเร่งมีความดีมาก เลยก็ทำตาม ถ้าทำตามไม่ได้ก็ ไม่รู้ที่ช่วยผือคุณหมอก็ช่วยไม่ได้ ต้องทำให้ได้นี่ ขอบคุณมากๆบอกแล้วว่าทุกคนคุณหมอทุกคนนั้น ขอบคุณแดงเพราะว่าเขาแนะนำให้เราอยู่ได้นาน
ขอขอบคุณบุคลากรทุกฝ่ายป้าขอบคุณมากๆเลย หมอเขาแนะมาให้ควายบุคลากรต่างๆที่ควายโภชนาการอะไรเขาแนะมาให้ ซึ่งป้าว่านั้นเนี่ยเขาก็ช่วยเราครึ่งหนึ่งเราก็ช่วยตัวเองได้ครึ่งหรือครึ่งว่าก็ยิ่งดีป้ามาทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราแค่ทำแล้วคือความคิดของป้าคือว่า ถ้าเราไม่ใจเข้มแข็งจริงๆคือทำไม่ได้
ปัจจัยเกื้อหนุนต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ป่วยเบาหวาน ความดัน คือชุมชนร่วมด้วยช่วยกัน อย่างวันนี้ กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวกล้อง ผักปลอดสาร สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านตาขุน นัดมาประชุม หารือ วางแผนการผลิตอาหารที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยในชุมชน
ครับเป็นข้าวพื้นบ้านนะครับแล้วก็คือเราทำเพื่อบริโภคปลอดสารเคมี นะครับ กินเองแล้วก็จำหน่ายให้กับในกลุ่มหรือว่าคนต่างกลุ่มนะครับเหมือนตัวอย่างเหมือนกับหน่วยงาน เราทำเป็นข้าวกล้องง่ายนะครับข้าวกล้องแล้วก็อัดแพ็คอัดสุญญากาศ ตรงง่ายกับทางหน่วยงานทางอนามัยทางโรงพยาบาลนะครับเพื่อ เป็นข้าวปลอดสารพิษนะครับเป็นข้าวกล้องธรรมชาติ
ตอนแรกคือคิดว่าตัวเองต้องกินที่ว่ามันปลอดสารก่อนถึงก็ ก็มีเพื่อนทำกันอยู่แล้วถึงก็ คือมารวมตัวกันหัวแรกคือทำกินกันเองแล้วก็ เอามาทำให้ผู้ป่วยที่ว่ามารักษาที่รพ.สต.ก็ได้กินด้วยค่ะ
ผมรู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับที่ว่าได้เอาของมีคุณภาพบริโภคนะครับ ช่วยรักษาป้องกันนะครับเกี่ยวกับโรคเบาหวานเกี่ยวกับ โรคที่ว่าต้องการธาตุอาหารที่ว่ามันไม่มี น้ำตาลมาไม่มีแป้งเยอะนะครับมาช่วยนะครับ ผมรู้สึกภูมิใจนะครับ
คนที่ป่วยตรงเนี้ยเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไปหาซื้อของพวกนี้จากที่ไหนนะคะคือมาที่นี่ก็คือคล้ายๆเป็นจุด one stop เลยมาแล้วมารักษามาจ่ายยามาซื้ออาหารจับจ่ายใช้สอยจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยส่งเสริมในด้านสุขภาพที่พอเขาได้ตรงนี้ไปแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเลยนะการที่จะหาของที่มันปลอดสารพิษมากินพอเขากินเข้าไปแล้วก็มันยิ่งทำให้เขาเห็นผลที่ค่าต่างๆหรือว่าการใช้ยาลดลงเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวอย่างในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับคนอื่นๆด้วยนะคะในชุมชน
เรื่องของการสาธารณสุขที่เป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังของเราเป็น วาระหลักที่สำคัญในพื้นที่และเป็นวาระหลักที่สำคัญของอำเภอนะครับ
การสร้างสังคมที่ปราศจากโรคเรื้อรัง จึงไม่ใช่หน้าที่เฉพาะพยาบาลแพทย์หรือบุคลากรสาธารณสุขหรือกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่มันคือเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเยียวยาการสร้างเสริมสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นปกครองนะครับกลุ่มประชาสังคมนะครับกระทรวงสาธารณสุขจึงเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของภาพใหญ่ในการสร้างสังคมที่มีสุขภาวะ
เป็นภาพชัดที่เห็นถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เริ่มต้นจากทีมแพทย์ พยาบาล บุคลากรสาธารณสุข และผู้ป่วยมาร่วมกันออกแบบ และวางแผนการรักษาโรคเบาหวาน ความดันเฉพาะราย ผู้ป่วยนำองค์ความรู้ที่ได้ไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และมีองค์กรภาคประชาสังคม ชุมชน มาช่วยกันเกื้อหนุน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเยียวยา รักษาผู้ป่วยอย่างยั่งยืน